พิธีตักบาตรแด่คณะพระธรรมยาตรา 1,141 รูป โครงการธรรมยาตราปีที่ 13 วันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 แสงทองแห่งศรัทธานำพาพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ให้พร้อมใจกันเดินทางมาเพื่อสั่งสมทานกุศล ในพิธีตักบาตรแด่คณะพระธรรมยาตรา 1,141 รูป ณ ผืนแผ่นดินอันเป็นมงคล อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น จังหวัดนครปฐม สถานที่ที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ได้ตั้งจิตอธิษฐานบวชตลอดชีวิต พิธีตักบาตรได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทอัธชนทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพรานเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และในสุพนิมิตอันเป็นมงคลนี้ พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันประกอบพิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะ รำลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัย น้อมอาราธนาสู่กลางดวงใจไว้เป็นหลักชัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของชีวิต ณ บุญยสถานศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอนุสรณ์สถานลำดับที่2บนเส้นทางของพระผู้ปราบมาร เต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศที่สงบและงดงาม เมื่อทุกท่านได้ดำเนินใจสู่เส้นทางสายกลาง น้อมรำลึกถึงคำสอนอันล้ำค่าของพระผู้ปราบมาร พร้อมแผ่กระแสทานแห่งความรักความปรารถนาดีไปสู่มวลมนุษยชาติ ในท่ามกลางบรรยากาศที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ ท่านประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนจากทั้งภายในและต่างประเทศ ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายกิลานเภสัช และได้พร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต อย่างดวงใจของทุกท่านให้สว่างไสว ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีพร้อมด้วยข้าราชการแขกผู้มีเกียรติและพุทธศาสนิกชนผู้มีหัวใจรักในพระพุทธศาสนา จะได้พร้อมใจน้อมนำไทยธรรมอันประณีตถวายอย่างเบื้องหน้าคณะสงฆ์ ถวายด้วยความศรัทธา ด้วยปรารถนาจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง กระแสทานแห่งบุญสว่างไสว แผ่ขยายมาจากกลางดวงใจของพุทธบริษัท เมื่อได้ทัศนาภาพของพุทธบุตร 1,141 รูป ที่แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ลานบุญ ทุกรูปคือสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ได้ก้าวตามเส้นทางของพระผู้ปราบมาร พร้อมน้อมนำคำสอนอันดีงามของมหาปูชนียาจารย์มาขัดเกลาจิตใจ เพื่อเป็นพระแท้เป็นอายุแห่งพระพุทธศาสนา และเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก วันนี้คือวันแห่งมหาปีติ ที่ได้มาสั่งสมมหาทาน และได้มาเชื่อมสายบุญกับพระผู้ปราบมารณบุญยสถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต ภาพอันงดงามนี้บังเกิดขึ้นได้ด้วยพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ซึ่งพร้อมใจกันมาด้วยกุศลเจตนา ที่จะร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ร่วมสืบสานเส้นทางที่งดงามด้วยชีวประวัติอันล้ำค่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ดำรงคงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย ขยายสายทานแห่งธรรมอำไพ ไปส่องสว่างกลางดวงใจมหาชน ทั้งภายในและต่างประเทศ